ซีลวะเรายังไม่ได้งัดซีลออก มันขัดได้ไง
อ่ะ
เราก็ไม่รู้มันขัดมันดังยังไง เราก็ต้องมาถอดดูก่อน
ลูกค้าบอกว่า เวลาสตาร์ทรถ เราใส่
เวลาวิ่ง
เวลาวิ่ง
มันขัดมันดัง แล้วตอนนี้น้ำมันมันไหล
เวลาเข้าเกียร์เหรอ
เวลาวิ่ง
เวลาวิ่งมันขัด
ปัญหา เห็นไหมมันสึกนี่ มันสึกเวลาขันปอกตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็มีระยะห่างแล้วลูกปืนมันเป็นเปเปอร์ มันก็ไม่แน่น เดือยหมูมันก็จะชักไปชักมาอย่างเงี้ย มันก็จะชักเข้าชักออกเงี้ย มันก็ไม่แน่น
ก็ต้องทำไงคะ
ก็เปลี่ยนลูกปืนนี่เปลี่ยนลูกปืนแบบนี้ เปลี่ยนตัวนี้ แต่ประเด็น คือนี่ส่วนใหญ่เปลี่ยนกันแล้วไม่ค่อยดู บ่าเนี่ยมันหลวม เนี่ยสังเกตมันเป็นขั้นเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
ใส่ไปมันก็หลวมอีกเดี๋ยวมันก็แตกอีก
ต้องทำยังไง
ก็เอาไปให้ลงกลึงเขาพอก ทำบ่าลูกปืนใหม่แค่นั้นเอง แล้วก็เนี่ยปัญหา ใส่เม็ดลูกปืนหลุด โฟวินรูด อันนี้มันเกิดจากการใช้งานเห็นไหมเม็ดลูกปืนมันกินเนี่ย
อืม
มันเข้าไปลึกเห็นไหมเสร็จปุ๊บเวลาเม็ดลูกปืนอะ เม็ดลูกปืนดั้งเดิมมันมา แทนที่ว่ามันจะอยู่ในร่องอย่างเงี้ย แต่พอมันตกนี่ปุ๊บ เม็ดลูกปืนเนี่ย มันก็จะกินน้อยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
มันน้อยเห็นไหมปกติมันจะต้องกินเกือบครึ่งเม็ดนี่
จ้ะ
เนี่ยพอตกร่องปุ๊บหาย ก็จะมีระยะห่าง
ก็ต้องเอาไปทำ
ใช่ แค่นั้นแหละ
จ้ะ